จริงค่ะ ถ้าเกิดว่าสารเหลืองสะสมในปริมาณที่มากพอที่จะสะสมในสมองได้อาจจะทำให้เด็กชักได้ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราติดตามต่อเนื่องแล้วก็ให้การรักษาทันท่วงทีก็จะไม่เกิดภาวะนี้ขึ้นค่ะ อันนี้มีส่วนจริงค่ะในบางหมู่เลือด เช่น คุณแม่มีหมู่เลือดเป็น อาร์ เอช ลบ แล้วลูกเป็น อาร์ เอช บวก หรือคุณแม่เป็นหมู่เลือด โอ แล้วลูกเป็นหมู่เลือดอื่นๆ มีโอกาสที่จะทำให้เกิดเม็ดเลือดแดงแตกง่ายกว่าปกติได้ แต่ไม่ได้เกิดในทุกคนค่ะ อันนี้บอกเลยว่าไม่จริงค่ะ เน้นย้ำสำหรับคุณพ่อคุณแม่และทุกคนที่เลี้ยงเด็กทารกแรกเกิดนะคะ ไม่ควรให้เด็กทารกดื่มน้ำเลยค่ะ ให้ดื่มเฉพาะนมเท่านั้นนะคะ เพราะว่าในนมมีส่วนประกอบของน้ำมากเพียงพอแล้ว และการดื่มน้ำเพิ่มขึ้นทำให้น้องเขาได้รับนมได้น้อยลง และทำให้เหลืองมากขึ้นได้ด้วยค่ะ